โอเคครับก็ต้องกล่าวสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับช่องทีมงานเพชรพรชัยนะครับ เนี่ยจุดจบสายดันครับ อันนี้คือจุดจบของสายดันนะ ดันที่ไหนนี่ เขาจะเสี่ยงกว่าผมนะ ผมนี่จะ ติดแม่งแทบทุกงานอ่ะ เขามาเจองานนี้เขาเรียบไปแล้วครับ จุดจบสายดัน เขาไปยืนอยู่นู่น นะครับ ขอดูหน้าจุดจบสายดันหน่อยครับ เนี่ย จุดจบสายดันครับ ดันแรงไปไหนเนี่ยเดฟ เนี่ยจุดจบสายดัน แอบมานั่งอยู่นี่เลยครับ จุดจบสายดัน เขานั่งยิ้มอย่างเดียวนะ พูดอะไรหน่อยไหมครับ เรียบครับ จอดตะแคงไว้ก่อนนะ คอย10 ล้ออย่างเดียว